สวัสดีครับ ก็ อ่ามันอ่าพอดีมีคนมาคอมเมนต์ว่าอยากทราบวิธีใช้ตัว panel line นะฮะหรือหมึกเดินเส้นนะครับของ tamiya นะฮะ แปดเจ็ดหนึ่งสามหนึ่ง เชื่อว่าสายต่อกันพลาทุกคนต้องมีแน่นอนนะฮะ ตัวนี้จะต่างกัน กับปากกาตัดเส้นยังไง ตัวเนี้ยมันจะเป็นหมึก เป็นหมึกแล้วก็จะให้หัว หัวพู่กัน นะครับ แบบเส้นบางๆนี้มา รวมถึงมันจะซึมหมึกเข้าตรงนี้ด้วย เห็นปะ ตรงหลอดนิดนึงนะฮะ ไอตัวหมึกเนี่ยมันจะเหมือนพู่กัน ฉะนั้นเวลาจุ่มเนี่ยอย่าไป อย่าจุ่มเยอะ แล้วก็ วิธีใช้เนี่ย มันจะเป็นการ จิ้มเข้าไปที่ตัวเส้นร่องของตัวโมเดล แล้วปล่อยให้หมึกอะไหล ไหลไปตามช่อง จะ ต่างกับตัวปากกาที่ว่า เวลา ต่างกับตัวปากกาตัดเส้นที่เวลาจิ้มไปทีต้องถูไปประมาณนี้ แต่ข้อเสีย สิ่งที่ต้องระวังคืออย่าเปียกจนชุ่มและอย่าจี้กับตัวพลาสติกบ่อยเพราะพลาสติกอาจจะกรอบได้นะฮะ จริงๆแล้วอ่ะ ถ้าไม่ใช้หมึกปากกา ถ้าไม่ใช้ตัวหัวพู่กันตัวเนี้ย มันก็จะมีปากกาคอแร้งซึ่งผมเคย review ไปแล้วนะฮะ จิ้มหมึกได้เหมือนกัน แล้วก็จิ้มกับตัวร่องของโมเดล มันก็จะไหลเยอะเหมือนกันนะฮะ โอเค ปิดไปก่อน ตัวนี้เดี๋ยวไปดู review ย้อนหลังได้ เดี๋ยวเราจะมาลองสาธิต ตัวนี้กันนะฮะ โอเคครับ นี่ก็ซูมเท่าที่จะซูมได้นะฮะ วิธีใช้นะ ก็คือปากกาเนี่ย จุ่มดูดหมึกเข้ามาในระดับหนึ่งนะฮะ แล้วก็ อาจจะจิ้มขอบนิดหน่อยเพื่อให้หมึกมัน ไม่เยิ้มไปนะครับ และวิธีใช้ก็คือ จิ้มตรงรูร่อง ร่องกันพลาแบบนี้ จิ้มนิดเดียว เห็นป่ะ มันจะไหลตาม ซอกที่เป็นขีด แบบนี้เลยนะ ใช้ไม่ยาก แล้วส่วนที่เกินมาตรงนี้ทำอย่างไร ส่วนที่เกินมาตรงนี้ให้เอาสำลีหรือผ้าเนี่ยนะฮะ เอ้สำลีหรือทิชชู่ก็ได้เช็ดซับออก ซับตัวคราบน้ำหมึกออกนะฮะ แบบนี้ นะ ถามว่าตัวแล้วอย่างเนี้ย ที่ถูไปเนี่ยมันจะกินร่องด้านในไหมสำลีส่วนใหญ่ไม่กินนะ เช็ดได้เลย เช็ดให้สะอาดนะฮะร่องน้ำหมึก มันจะได้ประมาณนี้เลยเนียนดีไหม เนี่ยแหละ โอเค ก็สอนวิธีใช้แล้วนะคงเข้าใจเนาะไม่ยาก โอเคครับคลิปนี้มีความยาวเพียงเท่านี้นะฮะชอบถูกใจกดติดตามนะครับสนับสนุนการดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือสมัครสมาชิกก็ได้นะฮะ ใครเบื่อกันพลาอยากเล่นโมเดลกันดั้มสามารถหาซื้อได้ที่ร้านไวรัส mini four wheel นะฮะมีลิงก์ใต้คลิปนะครับช่องคำอธิบายแต่งรถไม่เป็นไม่มีปัญหานะฮะช่องผมก็มีสอนแต่งรถอยู่นะฮะ เข้าไปชมได้นะครับขอบคุณที่ติดตามนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ